สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชมจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้น้องจอยก็มีแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยของวันที่ สิบเจ็ด เดือนแปด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ สิบเจ็ดเราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่ สิบหก เดือนแปด สองหากันก่อนจ้ะพี่น้องจ้าว่าน้องจอยให้เข่าตัวใดให้รุดตัวใดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่ สิบหก น้องจอยให้เด่น หก เด่นเจ็ด เด่นหนึ่ง ฟันหนึ่ง วิ่งลูดเจ็ดกับหกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ามาเบิ่งผลสรุปกันจ้ะ นอยเฉพาะกิจ ห้า สาม เก้า หาสามเก้านี่ น้องจอยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์น้องจอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนน้อยพิเศษจ้ะสองแปดหกน้อยพิเศษออกสองแปดหก สองแปดหกน้องจอยมาเข้าตัวเด่น เด่นหกจ้ะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดหกเนาะจ้ะเนาะส่วนตัวเจาะจ้ะพี่น้องจ๋าตัวเจาะน้องจอยเจาะไปหกแปดเนาะจ้ะเนาะผลออกแปดหกจ้ะพี่น้องจ๋าน้องจอยมาเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยก็บอกอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างต้องไปกลับจ้ะแปดหกน้องจอยเข้าตัวกลับหกแปดน้อยพิเศษเนาะจ้ะเนาะส่วนแปดสี่จ้ะพี่น้องจ๋าแปดสี่นี่น้องจอยก็ถือว่า หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า น้อยปกติจ้ะน้อยปกตินี่ออกศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งน้องจอยกับมาเข่าตัวเด่นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็ฟันหนึ่งจ้ะ เด่นหนึ่งฟันหนึ่งส่วนตัวเจาะน้องจอยเจาะไป หนึ่งสี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยกับมาเข่าตัวกลับอีกจ้าพี่น้องจ๋าแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะสองตัวล่างสองเก้าสองเก้านี่น้องจอยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนน้อย วี ไอ พี จ้ะ เก้าแปดห้า เก้าแปดห้านี่ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เก้าสี่อันนี้น้องจอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สรุปวันที่สิบหกเดือนแปดนอยรวมสี่นอยน้องจอยเข้า นอยพิเศษนะจ๊ะเนาะแปดหกจ้ะพี่น้องจ๋าน้องจอยกับเขาตัวกลับหกแปดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะเนาะแล้วก็น้อยปกติจ้ะสี่หนึ่งน้องจอยกับเขาหนึ่งสี่แถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาเข่าเด่นหกจ้ะเด่นหนึ่งฟันหนึ่งวิ่งรูดหกเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีจ้าน้องจอยเข้าไปสองน้อยเนาะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี้ วันที่สิบเจ็ดเดือนแปดสองห้าหกสี่ฮานอยมัดรวมสี่นอยแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแนวทางกสิมีข่าวบางรุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับผลกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยสิมีเด่นอยู่สามตัวจ้ะ เด่นห้า เด่นเจ็ด เด่นสองจ้า ฟันสองนะจ๊ะเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดก็คือ วิ่งรูดหากับเจ็ดจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ้ะ ตัวเจาะก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าจ้า เด่นสองก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหกจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ตัวเน้นก็สิมี ห้าแปดจ้า เจ็ดหนึ่ง สองสามจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ะพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดจ้ะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมา สำหรับคลิปนี้น้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า